เมื่อวานผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok แล้วก็ดูหลายรอบมาก เป็นคลิปของคุณเจมส์ซึ่งมีคนบอกว่าเขาเป็นลูกของดารา แต่ผมไม่รู้จักนะว่าใคร ผมขำในอารมณ์ขันของเขา แล้วก็มุกของเขา แล้วก็ทำให้ผมยิ้มได้หลายอย่าง แล้วก็เห็นด้วยกับแนวคิดของเขาที่บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระพุทธเจ้ากับ พุทธบริษัทสี่เนี่ยเป็นเพียงครูกับลูกศิษย์ ไม่ได้เป็น ผู้ช่วยให้รอด ไม่ใช่ผู้วิเศษหรือ ไม่ได้ผู้รับสารหรือองค์การมาจากใคร นะครับ ทรงตรัสรู้ความรู้นั้นแล้วก็เอามาสอนให้บุคคลได้พ้นทุกข์นะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปเขาดูครับ
ถ้าเกิดเจมเป็นคนไม่มีศาสนาเพราะว่าเจมต่อต้านพระพุทธเจ้าใช่ไหม ไม่ใช่ มีคนหลายคนบอกว่าเจมควรศึกษาพุทธมจมะ แต่ว่าปัญหาที่เขาไม่เข้าใจคือเจมเคยศึกษาพุทธมจมะมาแล้ว การเราเกิดเป็นคนไทยและโตในประเทศไทยนั้นหลายครั้งมันแปลว่าเราไม่สามารถหนีการเรียนรู้พุทธมจมะได้ ทั้งเพราะการศึกษาและก็เพราะสังคมสำหรับเจมแล้วพระพุทธเจ้าก็เป็นแค่นักปรัชญาหรือเป็นครูคนหนึ่งสิทธัตถะนั้นคือผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่เอง ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือเหนือธรรมชาติเพื่อการแค่เป็นคนปกติหนึ่งคน แต่เพราะความฉลาดของเขานั้นจะได้ให้ความเคารพเขาเหมือนเป็นครูและเป็นนักปรัชญาคนหนึ่ง ไม่แตกต่างหรือสำคัญอะไรไปมากกว่าเพลโต อริสโตเติล เอพิกทีทัส อัลแบร์คามู ฟรีดริกนีเชอร์ และก็นักปรัชญาอื่นๆ พุทธมจมะสำหรับเจมส์นั้นเป็นแค่ปรัชญาอย่างหนึ่ง เป็นแค่บทเรียน เป็นแค่คำสอน ไม่ได้มีความยึดติดหรือสำคัญทางอารมณ์อะไรไปมากกว่านั้น มันก็เหมือนเต๋าหรือไม่ก็เหมือน Stoicism หรือไม่ก็เหมือน Absurdism ถ้าเจมส์ชอบบทเรียน เจมก็อาจจะเอามาปรับใช้กับชีวิต ถ้าเจมไม่เห็นด้วยกับบางอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนอยู่ เจมก็จะบอกว่าเจมไม่เห็นด้วย แต่ทางปฏิบัติแล้วเจมก็เห็นด้วยกับพุทธมจมะบางข้อ บางข้อก็ดีและสอนอะไรที่สำคัญมาก แต่สำหรับเจมก็เป็นแค่นั้นคำสอนและบทเรียน ไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอะไรต้องบูชาไม่มีอะไรพิเศษไปกว่านั้น เช่นเดียวกับศาสนาอื่นๆ ถ้าคำสอนมันดีเจ๊ก็อาจจะจำและเจ๊ก็อาจจะมาปรับใช้กับชีวิต แต่สำหรับเจมส์แล้วนั่นก็ไม่ได้แปลว่ามันสมควรได้รับการบูชาอะไรเป็นพิเศษ เหมือนกับที่เจมส์มองคนสอนสิ่งพวกนี้เป็นครู เพียงแค่ครูคนหนึ่งสอนสองบวกสองเท่ากับสี่ให้เราได้ ไม่แปลว่าเขาต้องเป็นเทพเจ้าให้เรา เจมส์ยอมรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดมาก แต่ก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกเขาเป็นแค่นั้นคนที่ฉลาดมาก สุดท้ายเจ้าว่ามันดีกับเราสามารถสร้าง mindset แห่งการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือมุมมองใหม่ๆได้ แล้วก็สามารถวิเคราะห์มันตำหนิมัน หรือปรับมันใช้กับชีวิตเราได้ ถ้าอย่างนี้วิดีโอพวกนี้คือเจมส์จะมาจะมาหรือเปล่า
ใครที่บอกว่าตัวไม่มีศาสนาคนนั้นโกหก ศาสนาคืออะไร ศาสนาคือคำสอนที่ออกมาจากปาก มาจากรากบาลีว่าศาสนีหรือว่าศาสนัง พระพุทธองค์จึงเรียกพรหมจรรย์ของพระองค์ว่าพุทธศาสนีที่แปลว่าคำสอนที่ออกมาจากปากของพระพุทธเจ้า หรือพุทธศาสนานั่นเอง ดังนั้นถ้าคนคนหนึ่งยังนั่งเรียน ยังนั่งฟังคำสอน หรือหลักคิดของใครก็ตามแต่ แล้วนำคำสอนเหล่านั้นไปยึดถือ ไปใช้ ไปปฏิบัติ จะบอกว่าตัวไม่มีศาสนา คือไม่เอาคำสอนจากปากใครไปใช้ได้อย่างไร คนที่ไม่มีศาสนาที่แท้จริงจึงเป็นใครไปเสียไม่ได้ นอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทรงบัญญัติคำสอนขึ้นมาเอง ไม่ได้ไปฟังหรือรับโองการคำสั่งหรือคำสอนมาจากใครเลย ในทางวิชาการศาสนาต่างๆเกิดขึ้นมาเพราะหนึ่ง มนุษย์มีความกลัวสิ่งต่างๆ จากความไม่รู้ คือกลัวความเจ็บป่วย กลัวทุกข์บีบคั้นภัยคุกคาม กลัวปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาติที่ตนเองไม่รู้จัก กลัวความตาย รวมถึงกลัวชีวิตหลังความตาย เหตุนี้จึงเป็นที่มาให้มนุษย์ต้องหาที่พึ่งพิง ซึ่งนั่นคือที่มาของศาสนาในทางวิชาการ ซึ่งในมุมมองของพุทธศาสนา พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า มนุษย์เป็นอันมากแล ถูกภัยคุกคามเข้าแล้ว ย่อมถึงภูเขา ป่า อาราม ลุกขเจดีย์ และเทพเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่อาศัย สอง เมื่อมนุษย์มาอยู่รวมกันเป็นสังคม มนุษย์จึงต้องการกฎกติการวมถึงระเบียบและแบบแผนค่านิยมในทางสังคม เพื่อให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ศาสนาจึงเป็นผู้วางกฎกติการวมถึงแบบแผนและค่านิยมดังกล่าว ดังนั้นถ้าในปัจจุบันผู้คนจะหมดสิ้นความกลัวโรคภัยไข้เจ็บจากวิทยาการทางการแพทย์ที่เจริญขึ้น หมดสิ้นความกลัวจากภัยคุกคามและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ตนเคยไม่รู้จากการที่องค์ความรู้ในทางวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายปรากฏการณ์เหล่านั้นได้อย่างกระจ่างแจ้งมากขึ้น จะไม่กลัวความทุกข์ความตายและชีวิตหลังจากนั้น และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขโดยยึดกฎหมาย ระเบียบแบบแผน รวมถึงค่านิยมของสังคมที่ตนอยู่นั้นๆได้ ศาสนาก็ถือว่าไม่มีความจำเป็นสำหรับบุคคลผู้นั้นอีกต่อไป การจะเลิกนับถือศาสนาไปเสีย ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลก หรือเป็นเรื่องให้ชวนประหลาดใจแต่อย่างใด การไม่มีศาสนาจึงไม่ได้แปลว่าบุคคลผู้นั้นไม่มีคุณธรรม เขาย่อมมี ตราบเท่าที่เขายังประพฤติคุณธรรมตามครรลองของกฎหมายบ้านเมืองอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คุณธรรมที่กฎหมายบ้านเมืองนำมาบัญญัติไว้ ก็มีที่มาจากหลักคำสอนของศาสนา จากค่านิยมของสังคมนั้นๆ จากจารีต จากประเพณี และจากวัฒนธรรมอีกทีนั่นเองแต่สิ่งที่กฎหมายยังไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับผู้คนในสังคมได้ นั่นก็คือการทำให้ผู้คนก้าวพ้นล่วงไปจากความทุกข์ได้ เพราะกฎหมายไม่ได้บัญญัติในเรื่องทุกข์และความดับทุกข์ไว้ และไม่ได้บัญญัติว่าทำอย่างไรจึงจะมีสุคติ พระพุทธองค์จึงตรัสต่อจากที่พระองค์ตรัสถึงที่มาของศาสนาเอาไว้ต่อว่า มนุษย์เป็นอันมากแลถูกภัยคุกคามเข้าแล้ว ย่อมถึงภูเขา ป่า อาราม ลุกขเจดีย์และเทพเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่อาศัย แต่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 ที่พึ่งเหล่านั้นแลไม่เกษม ที่พึ่งเหล่านั้นไม่อุดม บุคคลอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถึงซึ่งพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง คือถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ย่อมเห็นอริยสัจสี่ คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นความดับไปไม่เหลือของทุกข์ และเห็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับไปไม่เหลือของทุกข์ หรืออริยมรรคมีองค์แปดอันให้ถึงซึ่งความสงบระงับด้วยปัญญาอันชอบ ที่พึ่งเหล่านี้แหลเป็นที่พึ่งอันเกษม เป็นที่พึ่งอันอุดม เพราะบุคคลอาศัยที่พึ่งเหล่านี้แล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้